วิธีติดตะกร้า YouTube Affiliate ด้วยสินค้าของ Shopee ในประเทศไทยอย่างละเอียด สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะ เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆมาติดตะกร้า YouTube กันนะครับ ก็ YouTube กับ Shopee ตัวนี้เขาจับความร่วมมือกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลย ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ อ่ะ อันดับแรกผมเนี่ยไปโหลดนะครับผมเอาคลิปวิดีโอที่อยู่ใน TikTok นะครับ โหลดมาไว้แล้ว นะครับ แล้วก็คลิปอันเนี้ยผมก็เอาไปโหลดลงใน ตัวของ Shopee ด้วย แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะโหลดเอามาลงใน อ่า YouTube ด้วยนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปใน YouTube กันนะครับ แล้วก็มากดตรงเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ไปเลือกสินค้า ตรงสินค้าตรงนี้นะ เราจะเลือกเป็นแบบ Short ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบวิดีโอ บางทีผมก็ไม่ได้โพสต์แบบ Short นะเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนแบบ Short คนดูน้อยกว่า ผมก็เลยจะเลือกโพสต์แบบวิดีโอ แต่ว่าคลิปเนี่ยเรามีความยาว อยู่เท่านี้อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยเราสามารถโหลดเอามาเป็นแบบ Short ก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาทำแบบแบบเต็มก็ได้นะ แล้วแต่เราเลือกโพสต์เลย เราจะโพสต์สลับก็ได้ Short ด้วย แล้วก็ ยาวด้วยก็แล้วแต่เรา อันนี้ผมเลือกเป็นแบบวิดีโอทั่วไปนะครับ ก็กดเลือก แล้วก็กดถัดไปเลยนะครับ กดถัดไปเลย อ่าแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกนู่นนี่นั่นผมไม่เลือกเพราะว่าอันนี้ผมทำเป็นข้อความเอาไว้อยู่แล้วนะครับในนี้เราก็มีวิดีโอเห็นไหม อันนี้เอาไว้อยู่แล้วอ่ะกดถัดไป ตอนนี้เนี่ยในระบบเขามาเลือกให้เราเป็นแบบ Short นะครับ โดยอัตโนมัติเพราะว่าคลิปมันไม่เกินหนึ่งนาทีเขาก็เลยเลือกเป็นแบบ Short ให้เรา ก็ไม่เป็นไร เราก็โพสต์แบบ Short ไป อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ข้อความนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ไปเอาข้อความนะครับ มาจากในตัวของตัว Shopee นะเพื่อนๆ เวลาที่เราจะโพสต์ขายเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสินค้าของเราเนี่ย เราจะเอามาจาก Shopee เพราะฉะนั้นใครที่ทำนายหน้าอยู่แล้วเนี่ย ให้เราเข้าไปใน Shopee นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ พอเข้ามาเนี่ยสินค้าที่เราปักตะกร้าไว้เนาะที่เราทำนายหน้าไว้เนี่ย ผมก็จะมา Copy ข้อความจากตรงนี้แหละ เอาไปวาง เอาไปใส่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคัดลอกลิงก์อีกทีหนึ่ง ทีนี้ประเด็นต่อมาคือใครที่ยังไม่ได้สมัครทำนายหน้าของ อ่าตัวแอปส้มเนี่ยต้องสมัครนะครับ เพราะว่ามันสำคัญ เดี๋ยวเราจะต้องเอาลิงก์ไปวาง อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย พอเราใส่ข้อความแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะปึ๊บเรียบร้อย เราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ เขาจะมีให้เราติดแท็ก นะครับ ติดแท็ก ในมือถือนี่เราติดแท็กได้เลย แต่ละมือถือแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่ให้เรามาดูตรงคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาได้นะครับ เราสามารถที่จะค้นหาได้ เมื่อกี้เนี่ยเราเราเลือกน้ำยาซักผ้า Is Clean ใช่ไหมนะครับ อ่ะ ผมจะเข้ามาในระบบของ Shopee แบบนี้นะครับ แล้วก็มากด Copy ไป แล้วเดี๋ยวเราเอาไปวางในการค้นหาดูซิว่ามันจะตรงไหม นี่เลยนะครับ แล้วก็กด return นะของผมเนี่ยกดตรงคำว่า return อันนี้เราเอาใส่ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าขึ้นไหมอ่ะ ไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเอาเทคนิควิธีการหาอีกแบบหนึ่งมาให้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม search หาไม่เจอเนาะ ผมก็เลยเข้าไปคัดลอกลิงก์นะครับ ในตัวของ Shopee มานะครับ เนี่ยคัดลอกลิงก์จากตัว Shopee มานะครับ แล้วก็ลองเอามาเลือกวาง เพราะว่าเราต้องหาวางให้มันได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ผมก็เอามาวางแบบนี้เลย วางลงไปแล้วก็ค้นหามันก็ขึ้นมาเลยนะครับทีนี้พอมันขึ้นมาแล้ว โอเคเราได้แล้วนะครับตัวนี้เราได้คอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้ให้เราดูตรงนี้ครับมันจะมีเครื่องหมายบวกใช่ไหมให้เรากดเข้าไปครับ คือถ้าเรากดค้นหาในรูปแบบที่เราอันนั้นไม่ไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วเราติดตะกร้าแล้วเรากด return ไป นะครับ แล้วก็กดเสร็จครับ เรียบร้อยตรงนี้ตะกร้าเรามาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสินค้าเราขึ้นมาแล้ว นี่เลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกโพสต์ได้แล้ว กดดูนะครับอันนี้เรากดเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวรอมันโพสต์เสร็จ ประเด็นต่อมาคือนะครับอ่ะเดี๋ยวรอมันโพสต์เสร็จทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมเข้าไป copy ลิงก์ตกจากตรงนี้มา เราจะต้องทำนายหน้าก่อนนะครับตรงเนี้ยเราจะต้องสมัครเป็นนายหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ผมก็แนะนำคอร์สเรียนนี้นะครับสำหรับใครที่ยังทำนายหน้าของ Shopee ไม่เป็นเพราะว่า Shopee เนี่ยวิธีการสมัครการเป็นนายหน้าเนี่ยจะไม่เหมือน TikTok นะครับเราจะต้องสมัคร มันก็จะมีวิธีการสมัครสมัครเสร็จแล้วก็ไปทำ Shopee เอ่อ Affiliate Shopee Video แล้วก็ Shopee Live เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนนะครับไม่งั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแล้วก็เข้าใจใครที่สนใจคอร์สเรียนนะผมมีคอร์สเรียนการทำนายหน้า Affiliate นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือ TikTok Shopee YouTube แล้วก็ Lazada นะครับใครสนใจก็ทักมาที่นี่ได้เลยคอร์สเรียนตลอดชีพเป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับไม่มีหมดอายุแล้วก็ไม่ต้องซื้อซ้ำซื้อเพิ่มในราคา ห้าร้อยนะครับ เก้าสิบเก้า บาท อ่าใครสนใจก็ทักมาที่นี่นะครับจะได้ทำนายหน้าของ Shopee เป็นทำไมต้องทำเพราะว่าเราต้องคัดลอกลิงก์เพื่อจะเอาไปวางในขั้นตอนต่อไปครับอ่ะตอนนี้เนี่ยโพสเสร็จแล้วเห็นไหมครับเราโพสเสร็จแล้วนะทีนี้เราจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นเป็นแบบ short นะเพิ่มเติมครับให้เราคลิกตรงนี้ตรงสามจุดนะครับแล้วไปตรงคำว่าแก้ไขครับตรงคำว่าแก้ไขเนี่ยอันนี้เราจะเข้ามาทำอะไรนะครับตรงนี้เราจะมีคำว่าเพิ่มคำอธิบายเห็นไหมครับให้เราคลิกเข้าไป แล้วเราจะเอาลิงก์ของ Shopee เมื่อกี้นะครับมาดูมาวางก็คือดูเพิ่มอ่าดูเพิ่ม เพื่ออะไรเพื่อเป็นการ เป็นการดักให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเขาไม่ได้คลิกตามระบบของเรายังไงเขาก็สามารถมาคลิกดูสินค้าที่อยู่จากใต้ลิงก์เราเนี่ยได้ไหมครับ ดูเพิ่มเออเห็นไหมครับเห็นไหมเราก็ดักทุกทางนั่นแปลว่าเราจะต้องสมัครทำนายหน้าเอาไว้ ถ้าเราไม่สมัครทำนายหน้าเอาไว้เนี่ยเราเราจะไม่สามารถเอาลิงก์มาวางแบบนี้ได้นะครับถ้าไปเอามาวางเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับค่าคอมเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นนายหน้านะครับเรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วนี่เห็นไหมเราก็จะมีลิงก์แบบนี้อันนี้ก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปวางอีกที่หนึ่งนะครับของผมเนี่ยผมก็จะทำเป็น list playlist สินค้าไว้เนาะนี่นะครับผมก็ทำเป็น playlist สินค้าไว้แล้วก็แท็ก มีติดแท็กด้วยแท็กตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเอาแท็กที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะที่เราทำเอาไว้นะครับ อย่างเช่นน้ำยาน้ำยาซักผ้าแบบเนี้ยเราก็เอาแท็กมาติดติดแท็กเพื่อให้ เวลาคนมา search หาหรืออะไรเงี้ยจะได้เจอนะครับอ่ะผมก็จะกดแท็กเอาไว้เอาไว้ประมาณนี้นะครับใครที่ขายสินค้าตัวไหนเราก็ไปติดแท็กตัวนั้น อ่ะทีนี้นะครับเราก็กดบันทึกไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปดูนะครับ กดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะ กดเข้าไปครับ แล้วตรงนี้เขาจะมีให้เรา คอมเมนต์เห็นไหมครับ ตรงนี้นะนี่ นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปตรงคอมเมนต์นะครับ เห็นไหมตอนนี้ตอนนี้สินค้าเราขึ้นมาแล้วนะครับ กดไปที่คอมเมนต์ครับ อ่ากดเข้าไป เสร็จแล้วตรงนี้เขาจะมีให้เราวางลิงก์เห็นไหมครับ เราก็เอาลิงก์มาวางนะครับ เอาลิงก์มาวางได้เลยอ่ะนะครับ นี่ผมก็จะเอาข้อความมาใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยนะครับ กดโพสต์ไป พอเรากดโพสต์ไปแล้วเนี่ย มันจะมีลิงก์สินค้าขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ให้เรากดตรงนี้นะ เพื่อเป็นการปักหมุดเอาไว้นะครับ นี่ผมสอนให้ละเอียดเลยนะ ก็ลองมาเรียนรู้กันดูนะครับ แล้วก็กดปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะปักหมุดให้เรานะครับ เรากดปักหมุดไปได้เลยอ่ะพอเรากดปักหมุดนะครับเห็นไหมมันก็จะมีหมดขึ้นตรงนี้ ถ้าเราจะเอาออกก็เข้ามาแค่ตรงนี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย จบนะครับ ขั้นตอนการโพสต์ ใส่ทรงใส่แท็ก อ่ะ ทีนี้ออกมานะครับ เมื่อกี้ผมสอนโพสต์ในตัวคลิปสั้นไปแล้วเนาะใน Shorts นะครับ เดี๋ยวเราจะมาโพสต์ที่เป็นในแบบ วิดีโอทั่วไปนะครับ ว่าถ้าเราโพสต์แบบทั่วไปกับแบบสั้นเนี่ย คือแบบวิดีโอทั่วไปกับแบบสั้นมันเหมือนกัน เดี๋ยวมาโพสต์แบบวิดีโอกัน ก็ผมก็จะไปเลือกสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เนาะนะครับ กดเลือกไป แล้วก็ไปเลือกสินค้า ตอนนี้ผมก็จะมาขายสินค้าตัวนี้ละ ก็คือตัวที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร แต่อันเนี้ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีอะไรให้เราทำเลยเห็นไหมครับ เราอาจจะต้องไปหานะครับ แคปหน้าจอมาหรือทำรูปภาพได้ ในเนี้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นไอตัวอันนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำเป็นหน้าปกได้ เราสามารถแคปข้อพงข้อความรูปภาพนะครับ ไปทำหน้าปกแล้วก็เอามาติดได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่หน้าปกกัน อันนี้ผมก็ออกไปทำหน้าปกมานะครับเพื่อนๆก็เราก็เอาหน้าปกเนี่ยมาทำติดตรงนี้ ก็จะทำจากแอปจากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมอันนี้คือข้อดีของการที่เรา เอ่อโพสต์แบบวิดีโอ นั่นแปลว่าถ้าเราจะทำแบบโพสต์วิดีโอเนี่ย เราต้องทำวิดีโอยาวเกินกว่าหนึ่งนาทีขึ้นไป สักนาทีสิบนาทียี่สิบอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ข้อความก่อน อ่ะเหมือนเดิม อันนี้ผมก็ไป copy ข้อความมานะครับ แล้วก็ข้อความตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้ หรือไม่วางก็ได้นะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปคือผมก็จะไปคัดลอกลิงก์นะครับ ก็ไปเอาลิงก์อันนี้มาวางไว้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร การเป็นนายหน้าของ Shopee ต้องไปสมัครก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกมีคอร์สเรียนนะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มาเรียนแล้วก็จะได้ทำเป็น จะได้ไม่พลาดนะครับ บางคนไม่มาเรียนแล้วก็ทำแล้วก็ตะกร้าไม่ขึ้นอ่าพอตะกร้าขึ้น พอมีคนซื้อสินค้าไม่ได้ค่าคอม เพราะว่าวิธีการทำมันผิดนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดย้อนออกไป แล้วก็เอาลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ผมตั้งเป็นหมวดหมู่สินค้าไว้แบบนี้อ่าแล้วทีนี้ต่อมาเราก็จะมาเลือกสินค้ากันแล้วนะครับ ก็คือแท็กตรงนี้เนาะ เมื่อกี้เนี้ยในระบบอีกแบบหนึ่งก็มันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ให้เราดูว่ามันจะมีคำว่าติดแท็กทุกอันอ่ะเราก็เลือกติดแท็ก เมื่อกี้เราไปเลือกเอาสินค้าตัวนี้มา เดี๋ยวลองผมลองเอา อันนี้คือถ้าเราเอาลิงก์มาวางเนี่ยแบบเนี้ยมันจะหาง่าย เมื่อกี้ผมลองหาแล้ว เดี๋ยวผมลอง search ดูนะ อันนี้คือเอาลิงก์สินค้าตัวที่เราขายเนี่ยมาวางแล้วให้มัน search หาเลย นะครับแต่อันนี้ผมมองว่ามันตรงไหมนะครับเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะครับเราลองคลิกเข้าไปดูได้นะเพื่อนๆอ่ะเปิดดูจาก วิธีการคลิกเข้าไปดูนะครับให้เราคลิกเนี่ยที่ตัวมันเองเนี่ยนะครับแล้วข้างล่างเห็นไหมครับตรงนี้เขาจะมีที่นี่ผลิตภัณฑ์นะครับอ่ะคลิกเข้าไปครับตรงไหมอ่ะตรงกันเพราะเมื่อตรงกันปั๊บก็ไม่ต้องซีเรียสครับกดย้อนออกมานะครับกดย้อนออกมาแต่ว่ารูปภาพมันมันแปลกๆนะครับ เออ เดี๋ยวเราลอง search หาจาก เอ่อซื้อที่วางที่วางที่วางแต่ถ้าเรา search หาบางทีเนี่ย มันอาจจะหายากกว่าแล้วก็ไม่ตรงนี่เห็นไหมครับมันก็ไม่ตรงเห็นไหมที่วาง ที่วางโทรศัพท์ เออมันก็ไม่ตรงเนาะกับที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาลิงก์วางปุ๊บแล้วเราหาเนี่ยมันตรงง่ายประเด็นคือง่ายเลยเอาลิงก์มาวางแล้วหาง่ายมาก เห็นไหมเราก็กดบวกได้เลยทีนี้ผมก็กดบวกเลยครับผมไม่รอแล้วนะครับก็กดบวกตรงนี้อ่ะกดบวกเข้าไปครับ ปั๊บอ่ะเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นอ่าเสร็จสิ้นครับอ่าเรียบร้อยเห็นไหมผลิตภัณฑ์สินค้าเรามาแล้วทีนี้เราก็โพสต์ไปได้เลยนะครับเช็คข้อความเช็ครูปภาพเช็คอะไรให้เรียบร้อยอ่ะกดอัปโหลดอัปโหลดไป นะครับแล้วเราก็กดเผยแพร่ไปได้เลยนะครับอ่ะกดเผยแพร่ครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็กดเข้าไปดูครับ ก็รอให้มันอัปโหลดเสร็จนะครับ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไป ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะเข้าไปแก้ไขนะครับก็กดตรงคำว่าแก้ไขนะกดครับ อันนี้เราเข้ามาแก้ไขอะไรนะครับเราก็จะเข้ามาแก้ไขพวกชื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ playlist ผมไม่ได้เลือก playlist เมื่อกี้ผมก็เลือก playlist ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ tag เห็นไหมครับตรงนี้เราไม่ได้ใส่ tag เราก็เลือก tag ตรงนี้ก็จะเป็น อาอาจจะใส่เป็น tag อย่างนี้นะครับก็ได้แล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะคลิกเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆให้เราคลิกเนี่ยเข้าไปดู ทีนี้พอเราตรงที่เราคลิกเข้ามาดูเนี่ยตรงนี้เขาจะมีให้เราโพสเห็นไหมครับ อ่าเราก็เอาข้อความเอาลิงก์ที่เราทำเนี่ยไปวางนะครับสังเกตว่าผมจะเอาลิงก์มาวางทุกครั้งเพราะว่าพลาดการพลาดครับเพื่อนๆการเหนียวการเหนียวอ่ะก็กดโพสไป นะครับเพราะว่าบางทีอ่ะบางคนเขาไม่ได้กดดูสินค้าที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาเห็นมีลิงก์ตรงนี้เขาก็สามารถที่ดูจากสินค้าตรงนี้หรือว่าลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะปักหมุดไว้สักนิดนึง ปักหมุดไปเลย เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือปักหมุดแล้วเสร็จแล้วนะครับ อ่ะย้อนออกมา คือตรงนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆอ่ะเข้าไปแก้ไขในในนี้ได้ด้วยนะใน TikTok Studio เนี่ยตรงนี้เนี่ยเอาไว้แก้ไขข้อมูลเมื่อกี้ตอนที่ทำอันนั้นผมไม่ได้ทำให้ดูอันนี้ก็เลยเอามาทำอันนี้ให้ดูเห็นไหมครับ ทีนี้ประเด็นคือเราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ด้วย อย่างช่องผมเนี่ยช่องผมเปิดสร้างรายได้ได้เห็นไหมครับผมก็เอามาเปิดเป็นสร้างรายได้ได้ด้วยเห็นไหมได้สองเด้งเลยนะครับขายของได้ด้วยมีคนเข้ามาดูด้วย แล้วก็เราเข้ามาแก้ข้อมูลต่างๆตรงนี้ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กเนี่ยแท็กเราก็เข้ามาแก้ตรงนี้เพิ่มเติมได้ เห็นไหมครับตรงนี้เราก็เข้ามาแก้เพิ่มเติมได้ถ้าเราอยากแก้นะครับอืมอ่ะเห็นไหมครับโอเคปะอ่ะก็ลองดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเทคนิคที่เราสามารถ ใช้ได้แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ได้จากการที่ตัวเราเนี่ยเป็นนายหน้าของตัว Shopee ด้วยแล้วก็เป็นนายหน้าของตัว TikTok ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่วยดูฝากกดติดตามด้วยนะครับ